โอเค สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะมา react ตัวอย่างซีรีส์ Hawkeye นะครับจาก Marvel ครับ ไปดูกันเลยครับ เป็นซีรีส์ Christmas
This is the first Christmas we've had together
เต็มๆ เรื่องแรกของ Marvel เลยนะฮะ
in years.
I love you guys.
สไตล์แบบครอบครัวนะ ฮะ
I'm making up for some lost time.
เราจะเห็นครอบครัวของ Hawkeye เนาะ
Authorities are wondering if the masked vigilante who terrorized the city's underworld
คือครอบครัว เขาออกมานิดนึงในช่วง Avengers ใช่ป่ะ แต่ว่ารอบนี้น่าจะ ได้เห็นกัน
The past has caught up with me.
เต็มๆ อดีตไล่ตามฉัน ทันแล้ว
Should we be worried?
No, it's nothing. I'll be home for Christmas. I promise.
เป็นเรื่องของพ่อคนหนึ่งที่จะมาฉลอง Christmas กับลูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
When I wore this suit, I made a whole lot of enemies.
คือฉากต่อสู้แล้วฉากหลังมัน
You're a Hawkeye.
Christmas อะ
Who the hell are you?
นึกถึงไอรอนแมนภาค 3 เหมือน กันเนาะ
Some people have actually called me the world's greatest archer.
Are you one of those people?
It's the most wonderful
Hey, babe, I should be back in a day or two.
โอ้ น้องผู้หญิงคนนี้ก็คือแบบมีเสน่ห์มาก
Hang on a second. Things have gotten more complicated.
โอ้ล็อกกี้เฟลเลอร์นะฮะ นิวยอร์ก โอ้โห วันหยุดยาวปีนี้ โอ้ยังกับบอร์ดเวย์เลยฮะ กัปตันอเมริกาตะกี้ โอ้
This is too dangerous. Definitely not this one.
You don't have to say definitely like that. Holy
<laughs>
There are arrows more dangerous than that one?
โอ้โห 24 พฤศจิ กาปักหมุดเลยฮะ
It's just some Christmas, you know.
Christmas นี้วุ่นวายเป็นบ้า <laughs> Hotstar นะฮะ ดิสนีย์นะฮะ โอ้โห แบบ Disneyplus ใช่ไหมต้องไปดูแล้วล่ะนะครับ โอ้โห ผมดูแล้วแบบจี๊ดเลยอะชอบมาก คือชอบตั้งแต่แบบธีมที่มันเป็นความเป็น Christmas แล้ว คือตั้งแต่ Iron Man ภาค 3 มา ที่มันจะมีฉากหลังเป็น Christmas ใช่ไหมก็เราก็ไม่เคยเห็นฉากของ Marvel ที่จะมีแบบเน้น Christmas เลยนะฮะ เรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบคราวนี้เป็นซีรีส์นะฮะ ลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็มีทั้งเจเรมี่เรนเนอร์ใช่ไหมที่มาเป็น Hawkeye เนาะ แล้วก็ยังมีแฮร์รี่สแตนฟิลด์นะครับที่มารับบทเป็นเคทบิชอปนะฮะ เราต้องไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ คือเราดูรู้สึกว่าแบบ มันน่ารัก มันมีความเป็นครอบครัว แล้วมันก็มีความเป็นแบบประชนภัยภารกิจต่างๆอะไรเงี้ย คือใครที่แบบชอบ Christmas หรือว่าใครที่แบบอินกับช่วงวันหยุดยาวอะไรเงี้ยนะฮะ แบบธีมหลังเป็นฉากแอคชั่นแบบ Marvel สนุกสนานใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีแฝงบรรยากาศแบบช่วงปลายปีอะไรเงี้ย ซึ่งจะมีทั้งฤดูหนาว Christmas หรือว่าอะไรต่างๆ ก็ดูแล้วแบบเนี่ยผมอยากจะดูหนังแบบเนี้ยช่วงปลายปีแล้วเป็นของ Marvel ด้วยนะอาจจะไม่ใช่หนังแล้วอันนี้อาจจะเป็นซีรีส์นะครับ น่าจะได้ดูแบบเต็มๆจัดเต็มมากกว่าเดิมนะครับ คิดว่าคงไม่ได้ยาวมาก คงเหมือนพวก WandaVision หรือว่าโลกิอะไรเงี้ย แต่ว่าดูแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นธีมที่อยากดูแล้วก็น่าสนใจมากๆครับ ยังรู้สึกเหมือนเดิมว่าเออ Marvel ยังชอบทำอะไรให้มันแบบเซอร์ไพรส์เราได้ตลอดแล้วอันนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เช่นกัน รู้สึกว่าเออเป็นธีมที่ชอบเลยแหละนะครับใครที่อยากจะติดตามคลิปอื่นๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ครับ Big NapAt Viral Story หรือช่อง NapatSL นะฮะเราก็จะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะครับกับประเด็นหนังใหม่ หรือว่าผลงานที่น่าสนใจนะฮะเราจะมา react นะก็วิเคราะห์กันครับโอเคครับเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ